บรรยากาศมืดมิด ท้องฟ้าไม่แจ่มใส ว้าว แล้วนั่นรถใครน่ะ ยัง ฮะ เอ้า
สายมันหมดอายุอะ แล้วก็ไอ้
เก็บไว้อะไรแม่ไป เอาไปบ้านยายไป เก็บไว้ เก็บไว้ใหม่ไป เอาตัวไหนก็เอาไป
เออ ไปซื้อมา ไปใส่เกิบหัวก่อนแม่ ใส่เกิบใหญ่นะ
แม่ แม่ไหลมันคือนี่ก็
ฮะ
หมดอายุอ่ะ สาย
มันนะกะ
มันหมดเต้แม่ หมดอายุแล้ว
ฮะ ขาดง่ายนะ
แม่ ถ้าหมดอายุแล้วขาดเท่าไหร่ขนาดนั้น เนี่ยหมดอายุเนี่ย ตึ๊ดยังไงก็ขาดเลยแม่ น่ะ ขาดหมดอายุแล้วก็ตึ๊ดเดียวขาดแล้ว ขาดไปแล้ว หมดอายุแล้ว
โอ้โห น้ำนอง
ก็รอนะ รอ
โอ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย
พี่เอกเกาหลีเหรอพี่
บ้าน
ถ้าไปแอบน้องตัวหมอฟ้าไปตกปลาบอก มันตกว่า น้ำแห้งอย่าตายของนี่